วันนี้จะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้หรือจะเรียกเป็นโทนเนอร์ก็ได้เลยนะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ จะช่วยให้ฝ้าของเราจางเร็วมากๆเลยนะคะ ทุกคนและยังช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้น้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์นะคะในส่วนของน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะในส่วนของน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์นะคะเขาจะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะ คือน้ำเปล่าธรรมดาน้ำที่เราดื่มเลยนะคะ ใส่ลงไป 2 ช้อนชานะคะ น้ำที่เราดื่มเลยนะคะ หกหมดแล้ว โอ้ ใส่ไปเลย 2 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะ ก็จะมีกรด AHA ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ ให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ แต่แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ สูตรนี้นะคะ ทำเป็นโทนเนอร์หรือจะทำเป็นพอกหน้าได้เลยนะคะ ให้เราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนสูตรนี้ใครจะใช้สำลีหรือจะใช้มือแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าของเราแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใช้สำลีก็จุ่มๆแล้วก็เช็ดนะคะ เหมือนเราใช้โทนเนอร์เลยนะคะทุกคน ใช้สำลีจุ่มเช็ดให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ หน้าของเราเนี่ยจะใสมากเลยนะคะ ทุกคนใช้สำลีจุ่มแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ใช้สำลีก็ใช้มือเช็ดเช็ดแบบนี้แต่สำลีจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเราเช็ดแบบนี้ความหมองคล้ำความสกปรกออกจากรูขุมขนของเราเขาก็จะออกได้ดีนะคะ ถ้าเราใช้สำลีนะคะ เช็ดเช็ดออกไปหน้าของเราเนี่ยจะใสมากเลยนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ห้ามทำตอนเช้านะคะ เพราะมีทั้งน้ำส้มสายชูแล้วก็มีทั้งน้ำมะนาวนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอน อาทิตย์หนึ่ง 3-4 ครั้งได้เลยนะคะ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จเราก็เช็ดหน้าแบบนี้นะคะ ใช้เหมือนโทนเนอร์เลยนะคะ เช็ดแบบนี้หรือใครจะพอกนะคะ ถ้าใครพอกให้พอกทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ ใครจะเช็ดเป็นโทนเนอร์ก็เช็ดบางๆ เช็ดแบบ ไม่ต้องเช็ดแบบหนาๆนะคะ เช็ดบางๆนะคะ หลังจากนั้นใครจะไปล้างออกก็ได้ ใครจะไม่ล้างออกก็ได้นะคะ แต่กลัวจะแสบหน้า ที่เขามีมะนาวบางคนจะผิวบอบบางนะคะ แนะนำให้เช็ดเช็ดแล้วก็ไปล้างหน้าออกจะดีที่สุดนะคะ หรือใครจะพอกก็พอกแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ แต่ในส่วนตัวแล้วไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่สวยผิวที่สดใสห่างไกลริ้วรอยนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ